สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองวันนี้พบกับครูชัยวัฒน์ คุดบุญในรายวิชา ดนตรีครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งในเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีแบ่งออกเป็นสองหัวข้อนะครับได้แก่ หนึ่ง โน้ตจากเพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้นและโน้ตสากล วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับโน้ตจากเพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้นกันประกอบด้วยหลักในการเขียนอ่านและร้องโน้ตเพลงไทย และวันนี้ครูจะมีตัวอย่างโน้ตเพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้นให้นะครับอ่านะครับก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับนักเรียนลองตอบคำถามครูหน่อยสิครับว่า เพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรและนักเรียนรู้จักเพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้นเพลงอะไรบ้างเป็นไงบ้างครับ ที่นักเรียนคิดไว้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโน้ตจากเพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้นนะครับประกอบด้วยหลักในการเขียนอ่านและร้องโน้ตเพลงไทยนะครับ หนึ่ง ในการเขียนโน้ตเพลงไทยจะมีองค์ประกอบที่สำคัญครับดังนี้ ได้แก่จังหวะเพลง จังหวะในเพลงไทยนะครับแบ่งออกเป็นสามชนิดได้แก่ หนึ่ง จังหวะสามัญคือจังหวะทั่วไปเป็นจังหวะที่กำหนดด้วยตนเองนะครับหรือจังหวะที่นับด้วยตัวเองครับสอง จังหวะฉิ่งคือการใช้ฉิ่งเป็นเครื่องกำกับจังหวะ เสียงฉิ่งเป็นจังหวะเบาเสียงฉับเป็นจังหวะหนักและสามนะครับคือจังหวะหน้าทับ คือการ ใช้เครื่องดนตรีที่ขึงด้วยหนังนะครับเป็นเครื่องกำกับจังหวะส่วนมากจะใช้หน้าทับปบไก่นะครับเป็นเกณฑ์ในการนับจังหวะ ยกตัวอย่างนะครับอย่างการตีหน้าทับปบไก่หนึ่งเที่ยวนับเป็นหนึ่งจังหวะครับ อ่านะครับต่อมาในเรื่องของตัวโน้ตโน้ตเพลงไทยนะครับมีทั้งหมดเจ็ดเสียง เราจะใช้อักษรแทนเสียงในการเขียนตัวโน้ตนะครับดังนี้ดอเด็ก ใช้แทนเสียงโดรอเรือใช้แทนเสียงเรมอม้าใช้แทนเสียงมีฟอฟันใช้แทนเสียงฟาซอโซ่ใช้แทนเสียงซอนลอลิงใช้แทนเสียงลาและทอทหารเราจะใช้แทนเสียงทีนะครับในการอ่านโน้ตนะครับนักเรียนต้องคำนึงถึงระดับเสียงด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับครูจะยกตัวอย่างนะครับโดเรมีฟาซอลลาที อ่านะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าเสียงจะสูงขึ้นทีละตัวโน้ตนะครับต่อมาสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเสียงสูงและต่ำนะครับมาดูกันถ้าเป็นเสียงสูงเราจะใช้สัญลักษณ์จุดด้านบนของตัวอักษรนะครับหรือตัวโน้ตนั้นๆถ้าเป็นเสียงต่ำเราจะใช้จุดด้านล่างของตัวโน้ตนั้นๆเช่นกันครับอ่านะครับต่อมาในเรื่องของห้องเพลงห้องเพลงในดนตรีไทยนะครับจะมีทั้งหมดแปดห้องในแต่ละห้องนะครับจะประกอบด้วยสี่ตัวโน้ต จังหวะตกจะอยู่ที่ท้ายห้องเสมอนะครับโดยตำแหน่งของจังหวะตกจะอยู่ในตัวสุดท้ายของโน้ตในแต่ละห้องนั้นๆนะครับในการเคาะจังหวะ ที่ท้ายห้องนั้นนะครับในทางดนตรีไทยจะใช้เสียงฉิ่งและเสียงฉับแทนการเคาะจังหวะหรือที่เราเรียกว่าจังหวะฉิ่งนะครับอ่ะครูมีตัวอย่างการบันทึกโน้ตเพลงไทยนะครับลงในห้องเพลงให้นักเรียนเห็นข้างล่างนะครับ ในวันนี้นะครับครูจะมาสาธิตนะครับในการตีฉิ่งในอัตราจังหวะต่างๆนะครับ นักเรียนคอยสังเกตนะครับว่าอัตราจังหวะต่างๆมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับอัตราจังหวะสามชั้นนะครับจะมีลักษณะที่ช้าที่สุดนะครับอ่ะมาดูกัน อ่ะต่อมานะครับอัตราจังหวะสองชั้นจะมีลักษณะปานกลาง และอัตราจังหวะชั้นเดียวจะมีลักษณะที่เร็ว อ่ะเป็นไงบ้างครับนักเรียนเห็นความแตกต่างของอัตราจังหวะ สามชั้นสองชั้นและชั้นเดียวใช่ไหมครับ การอ่านและร้องโน้ตเพลงไทยนะครับในการอ่านโน้ตเพลงไทยครั้งแรกนะครับควรอ่านเพลงในอัตราจังหวะสองชั้นก่อนเพราะว่าเพลงอัตราจังหวะสองชั้นครับเป็นจังหวะที่ฟังง่ายนะครับและมีอัตราจังหวะที่ไม่เร็วหรือช้าจนเกินไปในส่วนของการอ่านโน้ตเพลงในแต่ละห้องนะครับ เนื่องจากตัวอักษรที่ใช้ แทนเสียงในการเขียนตัวโน้ตไม่สามารถแยกอัตราจังหวะสั้นหรือยาวของเสียงได้จึงต้องใช้สัญลักษณ์ขีดนะครับ ในการแทนความยาวของทำนองส่วนการใช้สัญลักษณ์วงเล็บในการบันทึกโน้ตเพลงนะครับคือเราจะให้เครื่องดนตรีที่มีเสียงสูง เช่นระนาดเอกซอด้วงบรรเลงก่อน และเครื่องดนตรีที่มีเสียงต่ำเช่นระนาดทุ้มซออู้บรรเลงตามหรือที่เราเรียกกันว่าลูกล้อนะครับ ซึ่งจะสามารถสร้างอรรถรสของเสียงเพลงให้มีความไพเราะและมีความเหมาะสมครับตัวอย่างโน้ตบทเพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้นวันนี้ครูได้เลือกเพลงลาวเสียงเทียนในอัตราจังหวะสองชั้นมาให้นักเรียนฝึกอ่านกันนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปอ่านกันเรามาเรียนรู้ประวัติ เพลงลาวเสียงเทียนกันก่อน เพลงลาวเสียงเทียนในอัตราจังหวะสองชั้น เป็นเพลงที่มีมาตั้งแต่โบราณไม่ปรากฏผู้แต่ง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะนะครับหรือสอนศิลปะบรรเลงได้แต่งขยายขึ้นเป็นอัตราจังหวะสามชั้น มีลักษณะที่ยาวขึ้นและช้านะครับและตัดทอนลงเป็นอัตราจังหวะชั้นเดียวครบเป็นเพลงเถา เพลงนี้มีความหมายเกี่ยวกับการอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์การบูชาพระพุทธเจ้า ต่อไปนะครับจะเป็นการสาธิตการร้องโน้ตเพลงไทยเพลงราวเสียงเทียนในอัตราจังหวะสองชั้นนะครับ ในท่อนหนึ่งนะครับครูจะสาธิตการร้องสองรอบนะครับ เลโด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 ลาลาลาซอนลาโดซอน ฟามี เรซอนลาซอนซอน ลาซอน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 ลาลาลาซอนลาโดซอน ฟามี เรซอนลาซอนซอนลาซอนมีซอนเลมีซอนโดเรมีเรโดลา โดลาซอนมีซอนลาโดเรมีเรโดมีเรโดมีโดเรมีเรโดลาโดราซอนมีซอนลาโดเรมีเรโด เรโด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 ลาลาลาซอนลาโดซอน ฟามี เรซอนลาซอนซอนลาซอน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 ลาลาลาซอนลาโดซอนฟามี เรซอนลาซอนซอนลาซอนมีซอนเลมีซอนโดเรมีเรโดลา โดราซอนมีซอนลาโดเรมีเรโดมีเรโดมีโดเรมีเรโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดเรมีเรโด อ่าเป็นไงบ้างครับนักเรียนในท่อนที่หนึ่งนะครับต่อมานะครับท่อนที่สองนะครับเรามาดูกันนะครับ ซอนลาซอนมีซอนเลมีซอน ซอนลาซอนมีเรโดเล ซอนลาซอนมีซอนเลมีซอน ซอนลาซอนมีเรโดเรมีเรโดมีโดเรมีเรโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดเรมีเรโดมีเรโดมีโดเรมีเรโดลาโดราซอนมีซอนลาโดเรมีเรโด ซอลลาซอนมีซอลเลมีซอน ซอลลาซอนมีเลโดเร ซอลลาซอนมีซอลเลมีซอน ซอลลาซอนมีเรโดเรมีเรโดมีโดเรมีเรโดลาโดราซอนมีซอลลาโดเรมีเรโดมีเรโดมีโดเรมีเรโดลาโดลาซอนมีซอลลาโดเรมีเรโด หลังจากที่นักเรียนได้ชมการสาธิตการร้องโน้ตเพลงลาวเสียงเทียนสองชั้นแล้ววันนี้ครูได้มีคลิปเสียง การร้องเพลงลาวเสียงเทียนสองชั้นมาให้นักเรียน ได้ฟังกันด้วยนะครับอ่ะเชิญชมได้เลยครับ
ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ตั้งใจวันทา ธูปเทียนทองสองมือถือไว้ ตั้งใจวันทา น้อมเคารพ บูชาพระศาสดาของชาวพุทธ น้อมเคารพ บูชาพระศาสดาของชาวพุทธ พระปัญญาเลิศล้น ทรงค้นพบสัจธรรม พระกรุณเลิศล้ำ ทรงน้อมนำสู่มนุษย์พระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์สอนชนเพื่อหลุดพ้นความทุกข์ทนพระองค์เลิศล้วนบริสุทธิ์สอนชนเพื่อหลุดพ้นความทุกข์ทน
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่นักเรียนได้ฟังคลิปเสียงเพลงลาวเสียงเทียนสองชั้นไปแล้ว ไพเราะใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจกันนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่าการเขียนโน้ตเพลงไทยจะประกอบด้วยจังหวะ ตัวโน้ต และห้องเพลง การอ่านและร้องโน้ตเพลงไทยจะต้องทำความเข้าใจกับจังหวะตัวโน้ตของบทเพลง และควรฝึกอ่านโน้ตเพลงในอัตราจังหวะสองชั้นก่อน เพราะว่าเป็นอัตราจังหวะที่ฟังง่าย มีความเร็วของอัตราจังหวะปานกลาง วันนี้นะครับครูมีใบงานให้นักเรียนลองมาฝึกทำกันนะครับ โดย ครูจะให้นักเรียนเลือก เพลงไทยในอัตราจังหวะสองชั้นที่นักเรียนชื่นชอบมาหนึ่งบทเพลงหรือหนึ่งท่อน แล้วให้นักเรียนอ่านและร้องโน้ตเพลงไทยที่นักเรียนเลือกให้ถูกต้องและไพเราะ จากนั้นนักเรียนนำมาร้องให้เพื่อนฟังเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ หลังจากนักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีไทยแล้ว เรามาสรุปหลักการกันนะครับ เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีไทยเป็นสิ่งที่ใช้ขับร้องและบรรเลงดนตรีไทยทำให้ผู้ขับร้องและบรรเลงดนตรีไทยสามารถเข้าใจจังหวะและทำนองของเพลง และทำให้ขับร้องและบรรเลงเพลงไทยได้อย่างถูกต้องไพเราะ หลังจากที่นักเรียนได้ฝึกอ่านเขียนและร้องโน้ตเพลงไทยแล้วนักเรียนสามารถนำความรู้ไปฝึกร้องโน้ตเพลงไทยต่างๆให้เกิดความไพเราะน่าฟังและยังสามารถนำไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนหรือชุมชนในโอกาสที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความสุข และความบันเทิงให้กับผู้ชมและผู้ฟังต่อไป และสาระดนตรีไทยยังมีเนื้อหาให้นักเรียนได้เรียนรู้อีกมากมายพบกับครูชัยวัฒน์ครุฑบุญในคลิปถัดไป สวัสดีครับ